ครับ เรามาลองกันนะครับ ต่อจากเมื่อสักครู่ที่ ได้ลองคิดดูแล้วว่าจะทำยังไง ก็ใช้หัวจีบแบบนี้นะฮะ พอดีมีอยู่พอดี เอาเบอร์ที่มันพอดีกับ หัวเทียนที่ขาดแล้วคารูอยู่นะครับ ใส่ตัวทีแล้วก็อัดลงไปฮะ ผมก็อัดไปเรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้เราจะลุ้นอยู่ว่า ไขออกมาไหม ค่อยๆหมุน ดูเหมือนจะออกนะครับ น่าจะสำเร็จนะฮะ ลุ้นกันนะ โอ้ยสำเร็จแล้วครับ หัวเทียนที่หักคา ติดขึ้นมาแล้วครับ หัวจีบที่เรา เอามาใช้ได้ผลครับ นี่ครับ หักตรงส่วนที่ เขาเชื่อมมาพอดีเลยครับ เกือบไปแล้วครับนึกว่าจะต้อง เปิดฝาซะแล้ว ครับถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ลอง ใช้วิธีนี้ดูนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆครับ ไม่ว่ารถอะไรก็ใช้วิธีนี้ได้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจมั่งนะครับจะได้หาคลิปดีๆมา ลงอีกครับสวัสดีครับ